เอาทำไมมันท่วมอย่างนั้นเล่า
จังหวะอะไร
Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Birthday to you Birthday to you.
ถ่ายให้พี่อ้อยหน่อย
อะไรถ่ายได้ถ่ายได้
โอ้โหดูวันเกิดเจ้าของวันเกิดยัง
เอาแล้วเจ้าของ
ไม่เป็นไร
ต้อง
วันเกิดไม่ได้ถ่ายอ่ะ
เนี่ยถ่ายหน่อยนะให้ได้ถ่ายหน่อย
เรียกถ่ายให้พี่อ้อยเร็ว
ฮะ ไม่เป็นไร
มาพี่อ้อยมานี่
อ่า
พี่อ้อยมายืนเลย
เจ้าของวันเกิดทำไมจะมาให้จะมาทำหน้าที่สวมวิญญาณ หน้ากล้องอยู่น่ะ
Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy
แต่
เอาเล่าพี่เบิร์ดหน่อยดิเดี๋ยวเมียจะกิน
ขอยามาหลับก่อนไหม
เพลงได้เลย มานี่มานี่เบิร์ดมานี่
จังหวะนรกจริง
ไปสิ ไปได้ไงเอ้า แล้วทำไมบรรยากาศ
แต่งหมดยัง
ว่างไหมว่างไหม
Happy
ได้
แล้วคนมา
birthday
อายาม
เอาอีกเค้กยังหมดโอ้โหยังหมดทันอวยพรเลย
ให้
อย่าเพิ่ง
โอ้โห
อย่าเพิ่งเดี๋ยว
อะไรกันเนี่ย
รอเบิร์ดก่อนรอเบิร์ดก่อน เบิร์ดมา
รอสามีก่อนรอสามีที่สามี เชิญคุณสามี
เอา
ขอบคุณนะคะ
ช่วยเป่าหน่อยช่วยเป่าหน่อย
ขอให้พี่สาวเรา
เอ้า
ไม่ต้องเอาใส่น้ำลายลงไปนะ
สุขภาพแข็งแรง
ไม่ต้องใส่น้ำลายนะ
ไปเป่าเป่าเลย
หนึ่งสอง
หนึ่งในทีมงาน
สาม
ของไอเดียเรดิโอ
เฮ้ย
โอ้แรงดีเนี่ยเป่าทีเดียวดับหมดเลยอ่ะที
สองแรงสองแรงแข่งขัน
ยกแก้วด้วยเร็ว
วันนั้นแล้วจะยกไปไหน
แก้ววิทนาอยู่ไหนวะ
อ่ะก็